สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์เล็ก Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม PRISMAPRO นะครับ สามสิบสอง นิ้วรุ่นนะครับ บี ซี สามสองหนึ่งแปด นะครับ อาการแบ็คไลท์ติดจอมืดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ แกะเครื่องมาก็จะเจอรูปทรงแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูครับ แบ็คไลท์ติดจอมืดครับ กดเปิดเครื่องครับ สักครู่ครับสายหลุด สีเขียวนะครับ แบ็คไลท์ติดนะครับ สว่างครับ แต่มาดูจอนะครับ นี่ครับ จอมืดครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาเล็งอยู่ที่จอนะครับตัวนี้ หลักการก็ไล่วัดไฟนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์มาอยู่แล้วนะครับ ผมตั้งแค่ สิบ นะครับ สิบ โวลต์ ดี ซี ไฟ V on ไม่ออกนะครับ สามจุดสาม ออก V on V off V off V off หาไม่เจอ น่าจะอยู่แถวนี้ครับ ก็คืออเจอ V off V off จะอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็น่า จะไล่มาเป็น เป็นชุดนี้นะครับ แสงแฟลชส่องเหลื่อมตานะครับ นี่ครับ สัญลักษณ์เขียนบอกอยู่ แต่รู้แล้วก็น่าจะมาอยู่ตรงจุดนี้ ก็ ไล่นะนับไปนะครับ โอเค ตอนนี้ไม่ออก เดี๋ยวผมลองปิดดู ปิดเครื่องแล้ววัด อาร์ คูณหนึ่งไล่ดูครับว่ามีตัวไหนเสียนะครับ แถวนี้ มีช็อตลงกาวไหม C พวก C พวกนี้ เดี๋ยวผมลองไล่ดูสักครู่ครับ ก็ ไล่คร่าวๆนะครับ อาร์ คูณหนึ่งวัดนะครับ ก็ไม่มีตัวเสียนะครับ ไม่มีตัวช็อตนะครับ คร่าวๆนะครับ คือวัดในปริ้นนะครับ วัดแล้วก็ไม่มีตัวเสีย เดี๋ยวมาลองวัดไฟดูครับ วัดไฟดูตอนเปิดเครื่องนะครับ ว่าจะมีไหมตรง V off อะไรประมาณนี้ครับ V off V on สักครู่เสียบไฟนะครับ ก็ใช้มิเตอร์ ลองแตะค้างไว้ดูครับ ผมตั้งแค่สิบ ตำแหน่งนี้ครับ ของผมแต่ตำแหน่ง V V on นะครับ ดูครับ เราเปิดเครื่องครับ เข็มกระดิกขึ้นนิดหน่อยก็ลงนะครับ ก็แสดงว่ามันตัดนะครับ น่าจะมีตัวเสียครับ โอเค เหมือนไฟมันทำงานแล้วมันสั่งตัดนะครับ ปิดเครื่อง ตัวนี้มันจะมี ซี เค วี ผมจะลองตัดดูครับ เพราะว่า ก็อาจจะดึงช็อตลงก็ได้ครับ ซี เค วี นี่ครับ ผมจะทำการตัดนะครับที่บอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัดสี่แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ทำการตัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดตรงนี้ครับ ผมไม่ตัดครับ ผมจะเริ่มตัดตรงนี้ครับ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณนี้ครับ ซูมดูใกล้ นี่ครับ ผมตัดตั้งแต่ขาตรงนี้ไปนะครับ เนี่ยครับ จะมีรอยตัดนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาร์กไว้ให้ ตัดมาจนถึง หนึ่ง เดี๋ยวจะควบ ตัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสายแพรตรงนี้ครับ ตัด ตัดก่อนทางเข้าตรงนี้ครับ แบบเนี้ย ตัดก่อนนะครับ ตัด ตัดก่อนทางเข้าทองแดงครับ ก็คือผมได้นับตรงนี้เอานะครับ คือตรงสี่ตัวนี้ผมไม่เน้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมเน้นห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ประมาณนี้ ก็คือตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ผมไม่เน้น ผมมาตัดตรงนี้เลย ห้า ก็คือเส้นนี้ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือจุด จุดกลมๆนี่ครับ ลายเส้นมันก็จะมีมาจากนี้มาถึงนี่เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพกันครับ เดี๋ยวครับ กดซูม กดสวิตช์สีแดงสีเขียวนะครับ อ่าครับมานะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ มาแล้วครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นได้ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่เอาฝั่งที่มันมองเห็นง่ายสุดนะครับ ก็คือยกตัวอย่างตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ต้องมีเหมือนกันครับ ซี เค วี นะครับ ซึ่งเราก็ต้องวัด อาร์ คูณหนึ่งนะครับ วัด อาร์ คูณหนึ่งเนี่ย ตรงจุดกลมๆของคำว่า ซี เค วี แต่เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าจะตัด V off ตัวนี้ไปด้วยนะครับ เพราะผม เพราะเมื่อกี้ผมบอกว่าผมตัด อ่า สี่ตัวนี้ผมไม่ตัด ผมตัด ห้า หก เจ็ด แปด ถึงแปดตัวตรงนี้ครับ ผมน่าจะตัด V off ตัวนี้ไปด้วยนะครับ อาจจะช็อตตรง V off ก็ได้ครับ เพราะว่าไฟ วี จี แอล วี จี เอช มันโหลดนะครับ V off ก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ น่าจะครับ ก็นับดูเอาแล้วกันครับ ก็บอกคร่าวๆนะครับ ผมได้ตัดตัวนี้ไปด้วย V off นี่ครับ ถ้าอยากรู้ว่า เอ๊ะ ทำไมตัดตรงนี้มันผมไม่หายครับ มันอาจจะมันเสียข้างนี้ครับ ซึ่งเราก็วัด อาร์ คูณหนึ่งเอาครับว่าตำแหน่งเนี้ยมันมาโผล่ที่จุดไหน เราก็มาตัดก่อนจะเข้าสายแพรเส้นสีน้ำตาลตรงนี้ครับ ไม่ใช่ เอ่อ บาง เนี่ย สมมุติมันอยู่ตรงนี้ครับ สมมุตินะครับ เราก็มาตัดก่อนเข้าสายแพรตรงนี้ครับ เข้าใจนะครับ ก็ต้องวัดหานะครับ คือผมจะบอกหมดก็ไม่ได้ก็ต้องไล่วัดดูเอง ก็สรุปว่าผมตัดตรงนี้แล้วมันผ่านนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยครับ โอเคครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผม ทางช่องนครสไตล์เล็ก Channel ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ช่วงนี้ฝนตกครับ เลยตั้งเข้าในห้องกระจกห้องแอร์ ไม่ได้อยู่ต้นโพนะครับ ถ้าใครเคยมาร้านผม นี่ครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ